ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไอ้พายเท้าทำไมอารมณ์โอ้โหสุพรรณหนาวอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเช้าเช้านี่ลมเอาเรื่องนะครับเอาเป็นว่าตามผมมาแล้วกันครับรับรองโจ๊กเกอร์ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมสุพรรณบุรี โอ้โหหนาวเว้ย หนาวเนี่ยเฮ้ย จังหวัดสุพรรณบุรีที่เที่ยวใกล้กรุงขับรถมาปรูดเดียวนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดเก่าแก่จังหวัดหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะมีอายุไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ เราเลือกเดินทางไปที่อำเภออู่ทองเมืองหลวงโบราณของอาณาจักรทวารวดีที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปีครับ โอ้โห ตายแล้ว และนี่คือสถานที่แรกนะครับที่อำเภออู่ทองที่ผมจะพาไปสัมผัสนะครับที่นี่คือวัดเขาดีสลักต้องบอกว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขารู้จักกันดีแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะครับวัดนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าไฮไลท์ อยู่ทางด้านบนครับ ซึ่งด้านบนนั้นจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่เพียงแต่ว่าเราจะต้องก้าวบันไดไปทีละขั้นทีละขั้นกว่าห้าร้อยขั้นก่อนมาเนี่ยทีมงานบอกผมว่าประมาณสัก ไม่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 สูงมากแต่ผมถามชาวบ้านมาเขาบอกว่ากว่าห้าร้อยขั้นเลยทีเดียวโอ้ยเอาละสิ จะไหวไหมหัวเข่าผมเอานะผมเชื่อว่านะครับในความยากลำบากมักจะมีความสวยงามซ่อนเร้นอยู่เสมอสู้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 โอเค วัดเขาดีสลักครับ ไป สูดหายใจลึกๆ เอาละครับเดี๋ยวเราลองนับกันดูดีกว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่า ห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนับตรงนี้เป็นก้าวที่หนึ่งของผมแล้วกันนะครับมาดูกันนะ ก้าวที่หนึ่งถึงข้างบนจะมีเท่าไหร่เดี๋ยวเรานับไปพร้อมกันนะครับโอเคขอให้ยาวอย่างนี้ไปตลอดแล้วกันโอเค วัดเขาดีสลักตั้งอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองนะครับเดินขึ้นบันไดกว่าห้าร้อยขั้นนี้ไปได้เราจะได้สักการะรอยพระพุทธบาทเดี่ยวจำลองซึ่งว่ากันว่างดงามมากๆ มาคนเดียวหรือมากันแบบครอบครัวก็ได้นะครับเพราะถือว่าไม่ได้ลำบากมากเราดูวิวข้างทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติยิ่งขึ้นสูงไปเท่าไหร่จะได้พบกับวิวสีเขียวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ถ้าเราไปที่ไหนที่เราคิดว่ามันจะเหนื่อย เราพยายามมองหาอะไรรอบๆตัวนะครับดูว่ามีอะไรให้มันน่าดูน่าสนใจมากเราจะเพลินไปแล้วเราก็จะลืมไปนะครับอย่านับเสียงผมนี่เริ่มหอบนิดหน่อย <laughs> เออ เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย เดินมาได้ร้อยกว่าขั้นยังไม่ถึงครึ่งทางดีเราก็เจอจุดแรกที่น่าสนใจกันแล้วล่ะครับ และสำหรับพ่อปู่ฤาษีพรหมนิมิตนะครับถือว่าเป็นฤาษีเนี่ยที่คนอู่ทองให้ความเคารพและก็สักการะเป็นอย่างสูงนะครับเพราะท่านเองเนี่ยนะครับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของฤาษีหลายๆองค์และก็คนที่ก่อตั้งเมืองอู่ทองแห่งนี้ด้วยเขาว่ากันว่าท่านนี้มีทั้งอิทธิฤทธิ์และอภินิหารบันดาลโชคแล้วก็บันดาลลาภให้กับคนที่เคารพบูชาท่านจนกล่าวไว้ว่าท่านเนี่ยคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ จริงๆแล้วผมอยากบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันมีทางให้รถวิ่งขึ้นมาได้สบายๆเลยนะครับแต่ผมเลือกที่จะเดินเพราะเราจะได้เห็นวิวและความสวยงามของวัดนี้ได้เต็มที่อ่ะสูดอากาศให้เต็มปอดแล้วเดินกันต่อเลยครับ ถึงแล้วครับโอ้โห นี่มันวิวที่ต้องบอกว่าคุ้มกับการเดินขึ้นบันไดมาที่วัดนี้จริงๆนะครับ เราได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของอำเภออู่ทองสุดลูกหูลูกตาเลยครับ และนี่คือมณฑปครอบรอยพระบาทที่ตั้งตระหง่านถ้าให้ผมเปรียบนะครับมันดูเหมือนวิมานลอยฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยครับ รอยพระพุทธบาทที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับถูกสลักเป็นรูปนูนต่ำทำเป็นลายรูปกลีบบัวโดยรอบพระบาทซึ่งถือว่าเป็นลวดลายที่นิยมกันมากในสมัยทวารวดีมีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด เชียวนะครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือจะมีลิงตามธรรมชาติแบบนี้เขาอยู่ ข้างบนมีอะไรครับ
ข้างบนจะมีทางกระต่ายเป็นเจดีย์เก่า
อ๋อนี่ยังไม่บนสุดอีกแล้วครับ
ยังยัง
คุณป้า
ต้องเดินไปสองร้อยสี่สิบสามขั้น
สองร้อยสี่สิบสามขั้น ขึ้นมาห้าร้อยแล้วไปอีกสองร้อยอีก ด้านบนสวยมาก ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกไม่หลอกจริง
ไปด้วยกันไหมครับ
ไม่ไป
ไหว้พระเสร็จสับนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะไปที่อื่นแต่คุณป้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดก็บอกกับผมว่าถ้าอยากจะเห็นวิวที่สวยกว่านี้ก็ให้ขึ้นบันไดไปอีกสองร้อยกว่าขั้น โอ้โห อ่ะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะครับอ่ะมาทั้งทียังไงก็ต้องไปให้สุดตามผมมา ผมชอบนะจริงๆตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันลืมเรื่องข้างหลังไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณถือว่าเป็นยอดที่สูงที่สุดของเขาดีสลัก เราขึ้นมาด้านบนนะครับประมาณห้าร้อยกว่าขั้นแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้อีกสองร้อยกว่าขั้นรวมๆเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าขั้นแล้วแต่สิ่งที่รับมากกว่าการเดินเท้า มากกว่าความเหนื่อยที่ ที่สูญเสียไปกับขั้นบันได <laughs> นี่คือความรู้สึกสบายจริงนะครับ ก็เชื่อว่าถ้าใคร สนใจนะครับแนะนำที่นี่นะครับ วัดเขาดีสลักครับที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีผมถือว่า ประทับใจ